เจ้ารัก ช่วยพี่ด้วย เจ้ารัก
ไปก้าวไปจีบอ่าค่อยๆหมุน
ช่วยพี่ เจ้ารัก
ตึงไป
ช่วยพี่ด้วย
ด้ว ย อ่าอย่าลงไปเยอะมากขึ้นมาอีกลูก อยู่ข้างหน้าอ่า อายเดินอายอายอายแล้วก็เดินหมุนตัวเองไปเดินหมุนตัวเองก่อน หมุนสิ
ดูก่อนสีกาอรไทย เจ้าชื่อเรียงเสียงไร ใจมาอยู่ ในพนา
หม่อมฉันชื่อสีดา เป็นชายาขององค์ราม มาถือศีลอยู่เขตคามแถวถิ่นนี้
อันเจ้างามทัชชี ชุดจังเล็ก ไม่ควรที่จะชมชิดสิเนหา เจ้าเป็นหญิงงามตามตำราว่าเป็นมงคล ทศกัณฐ์นั้นสิเลิศล้น ด้วยบุญญา ไปอยู่ยังเมืองลงกาเถิดสีกาเจ้า อาตมาจะพายุพเยาไปถวายตัว
เอ๊ะ พนักสิทธิ์ใหญ่คิดชั่วเช่นนั้นเล่า ช่างเสียทีที่ข้าเจ้า มุ่งเคารพ ถ้าเช่นนี้มิขอพบกับพระคุณเจ้
ช้าๆ เออ
อย่าอุกอาจ
า
ตกใจเลยพอเขากระทืบเขา
มองวิพากเราเจ้าสีกา พูดดีๆเมื่อกัญญาไม่เชื่อฟัง ก็จะขอใช้กำลังพาเจ้าไป
ให้มันดุเดือด เออ หลังตรงไว้มืออย่าโก่งลูกขิม มือข้างหลังตึงลูก ก้าวไปข้างหน้าก่อนอย่าเพิ่งรีบให้มันได้กึ่งกลางก่อน พอรีบก้าวมันก็จะอยู่กับที่เดิมอ่ะ เข้ามาอีกแชมป์เข้ามาอีก แชมป์เข้ามาอีกลูก เข้ามาอีกแชมป์เดินเข้ามาอีก
เฮ้ยไอ้ทศกัณฐ์ นั่นจะพาพระแม่สีดาแจ่มจันทร์ไปข้างไหน จงเร่งพากลับไป แต่โดยดี ถ้าหาไม่กู จะจิก จะตีให้โมรณา มึงก็รู้ว่าแม้เทวากู หากลัวไม่ ผิดจากพระธรรมรงค์ที่ พระแม่เจ้าสีดาสวมใส่ แล้วอย่าหมายเอาชนะ
เออให้มันแข็งแรง อ่ากลัวไว้ กระโดดสิ เออเออ เออดีมาก จับสอนเลยเร็วไปเร็ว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  เออเม เม อ้าวไปเตรียมขึ้น ถิ่มเข้าไปอีกนิดนึงลูกถิ่มเข้าไปอีกนิดนึงลูก น้ำหนักอยู่ขาหน้า อ้าว